สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรากลุ่มบุคคลต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ครับวันนี้เราก็ได้มาอยู่ที่สวนของลุงอำนวยนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับลุงอำนวยกันเลยครับ
โอ้ไปเลยครับ
พอเรามีตังไหนหัว
สวัสดีครับคุณลุง
คร
นะหวัดดีหวัดั
คุณลุง
บ
ดีหวัดดี
ใช่คุณลุงอำนวยไหมครับ
อ่าใช่ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วใช่ เดี๋ยวเราจะถามกันเนอะ
ครับผม
เอ่ออันหนูมาเรื่องอะไรกันเนี่ย
อ๋อนี่ผม
ฮะมามาเรื่องอะไรกัน
อ๋อมาเกี่ยวกับงานเศรษฐกิจพอเพียงครับ
อ๋อ
เกี่ยวกับกลุ่มที่เรียนนะครับ
อ๋อ
มาศึกษาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของบุคคลต้นแบบที่ใช้ชีวิตแบบพอเพียงครับ
อ๋อ
เลยอยากจะมาสอบถามคุณลุงสักสามสี่ข้อพอจะได้ไหมครับ
ได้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 ตอบได้ไม่เป็นไรขอให้ถามมาเถอะ
อ่าข้อไออย่างที่ผมมาคือเกี่ยวกับชีวิตแบบพอเพียงนะครับคุณลุงมีความคิดในการใช้ชีวิตแบบพอเพียงยังไงอะครับ
คือเป็นเราเราเรา ครั้งแรกเราก็ไม่ใช่มามาทำงานแบบนี้หรอก ครั้งแรกเราทำงานหลวง
อ๋อ
ก็เกษียณมาก็ไงอ่ะ ไม่ แก่แล้ว
แก่แล้วอ่า
อยากจะคล้ายๆว่าจะทำแบบเป็นตัวอย่างให้แก่เอ่อเด็กๆรุ่นหลังๆ ให้เขาเรียนแบบ เพราะว่า เรา ดูในหลวงท่าน ดำริมาว่าการทำ
เศรษฐกิจพอเพียงอ่า
เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยรู้สึกว่าจะเราฟังแล้วรู้สึกดีมากๆก็เลย มาคิด เอาคนเดียวไปทำไปทีละน้อยละน้อยค่อยๆทีละน้อยแต่ตักเล็กๆในครอบครัวก่อน
ค่อยๆเริ่มจากหนึ่งไป เล็กๆแนวครอบครัวอ่า
อ่า คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันต้อง เกิดจากครอบครัว ครั้งแรกจากครอบครัวเล็กๆก่อนว่าจะมาใหญ่โตแล้ว
จุดเริ่มต้นอ่า
จะเริ่มจุดเริ่มต้นเลย
ครับผม
ปลูกผักสวนครัวอะไรหรือทำอะไรก็ช่างเถอะเอาไปทีละน้อย ค่อยๆขยับขยายไป นี่คือว่าพอเพียง ตามแต่กำลังของเรา
อ่าครับ
ใช่ไหมไม่ใช่ว่าจู่ๆจะให้ รวดพลาดลงตามให้รวยอย่างคนนั้นคนนี้มันเป็นไปไม่ได้ค่อยๆขยับไปทีละน้อยๆคำว่าพอเพียงทำทีละน้อยถ้าเรามีทุนมีรอนอะไรต่างๆนี่คนเราถ้าว่าคำว่าพอเพียงนี่นะพอเพียงครั้งแรกเนี่ยพอเพียงไว้ต่อไปมันมันขยายไปเองแบบก็ว่า
<laughs> ใช่ครับใช่ ค่อยๆเริ่มขยับขยาย
แบบปลวกนั่นแหละครั้งแรกเนี่ยปลวกมันจะก่อน้อยเดียวนะครับนะครับมันก็พอกพอกเพิ่มก็เป็นเป็นจอมปลวกใหญ่ๆ
ใช่ครับ
อย่างนี้แหละ นี่เนี่ยเขาคำว่าพอเพียงและอีกอย่างหนึ่ง การใช้จ่ายต่างๆเนี่ยผมพูดว่าลงทุนสมมติสมมติว่าปลูกผัก เอาไว้กิน ถ้าเหลือกินเราก็ขาย
หายนะครับ
อ่านะครับ
เหตุผลที่ลุงมาใช้ชีวิตแบบพอเพียงล่ะครับคือยังไงครับทำไมถึงผันตัวมาใช้ชีวิตแบบ
คือเรา
พอเพียงครับ
คือคือเราอย่างนี้นะจะพูดให้ฟังเพราะเราอายุมากแล้วแก่แล้วอยากให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยเรียนแบบ พอเราทำเป็นต้นแบบให้เขาเออ คุณลุงคุณตาคุณปู่เนี่ยก็ทำแบบเฮ้แกก็ทำดีนี่ออกกำลังร่างกาย
แข็งแรงอีกอ่า
แข็ง ร่างกายเขาแข็งแรงอายุจะยืนนะคนเราแข็งแรงเนี่ยมันอายุยืน
แล้วภูมิคุ้มกันในการรับมือการเปลี่ยนแปลงในเศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับเป็นยังไงครับ
คือในในด้านไหนว่าภูมิคุ้มกันอย่างไรภูมิคุ้มกันแบบ
เกี่ยวกับถ้าเศรษฐกิจแบบตอนนี้คุณลุงอ่ะตอนนี้คุณลุงปลูกผักใช่ไหมครับเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่อ่า
คือถ้าว่าปลาราคาไม่ดีอะครับผักราคาลดอย่างเงี้ยครับคุณลุงจะขาย
คือเราไม่ได้ทำมากเท่าไหร่ลูกเราคือทำพอเพียง
พอเพียงใช่ไหมครับ
ที่อย่างเขาลงทุนเป็นนักธุรกิจอะไรต่างๆนี่ก็เลยไม่ใช่พอเพียงในพวกนั้น
ครับ มันคือหากำไรแสวงหากำไรอ่า
บางคนขาดทุนตกลงอะไรเนี่ยนะ นี่นี่ไม่ใช่นี่นี่นี่เราเราเราไม่ใช่คิดเนี่ยเราไม่ใช่ เยอะแยะนี่
อ่าครับ
ทำทีน้อยไง
ทำทีละน้อยครับ
เออมัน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 มาเองหรือว่ามันมันรวยเองว่างั้นเถอะ
มันรวยเองอ่า
<laughs> ไม่ไม่ไม่นึกถึงว่า ก่อนเนี่ยฉันเป็นยังไง เคยทุกข์เคยยากมาไหมเคยสบายไหมคนเคยทุกข์เคยยากนะคนนั้นเนี่ยจะเจริญมากหน่อยเพราะรู้ว่าความทุกข์เป็นยังไงการใช้จ่ายของเงินทองทุกบาททุกสตางค์นี่นะ มันก็รู้ว่าโอ้วันนี้กูได้มาสิบบาท
อ่า
กูจ่ายไปห้าบาทเหลือห้าบาทเอาไว้
ไว้ทำทุน
ไว้ทำทำทุนทำรอนไปเอาไว้เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่างๆเนี่ยมันตรงนี้
อ่า เนาะ
จะว่าเออได้สิบบาทจ่ายสิบบาทหมด
ครับคุณลุงช่วยพาผมไปเดินดูสวนดูอะไรได้ไหมครับ
ได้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 เดิน
ไปครับงั้นไปเลยครับ
<laughs> อย่างที่เห็นนี่คือบ่ออะไรครับนี่
บ่อปลาบ่อปลานี่บ่อปลา
เลี้ยงปลาอะไรบ้างครับ
ปลาอะไรครับ
ปลาดุกปลาดุก
อย่างเดียวเลยเหรอ
ปลาดุกอย่างเดียวแหละครับ
ปลาดุกอย่างเดียว
หลายพันตัวเลยใช่ไหมครับ
โอ้
นี่ปล่อยสามหมื่นกว่ากว่า
สามหมื่น
อ๋อ
โอ้ มีทั้งหมดกี่บ่อครับตรงนี้ เฉพาะตรงนี้ครับ
เฉพาะที่นี่นี่มีอยู่ห้าบ่อ
ห้าบ่อแต่รวมทั้งหมดทั้งไร่นี้มีเท่าไหร่ครับ
หกไร่
หกไร่เลยอ่ะโอ้โห
ไร่
พอปลูกปลูก
อันนี้เป็นอะไรครับลำไย
อันนี้ปลูกลำไย
ปลูกลำไยด้วย
อ๋อ
แล้วก็ที่ว่างๆก็ปลูกพืชไอ้
เห็นเห็นที่เป็น
อันนี้ผักอะไรครับ
พืช
ฟางฟางเงี้ยครับคือปลูกอะไรครับตรงนี้
นี่ก็คือ
ผัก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 คะน้าไง
อ๋อผักคะน้าเอา
ผักคะน้าใช่ไหมโอ้
เนี่ยผักคะน้านั่นน่ะแปลงผักคะน้านี่
แปลง นี่ ปลูก
โห
ดูนน
ลำไยด้วย
นี่ก็แปลงผักคะน้า
ใหญ่แล้ว
ปลูกคะน้าด้วยผักคะน้า
ใช่ไหมครับ
อ่าใช่
ด้วย
อ่า
ปลูกได้สองสองอย่างเลยลำไยคะน้า
แล้วปรัชญาที่ลุง ได้ตั้งไว้คืออะไรครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยครับ
อ๋อ
ปรัชญาในการดำเนินชีวิตนะครับ
ปรัชญาที่ว่า ทั่วไปเลยจำมาเลยสอนลูกสอนหลานสอนเหลนเลยนะ
ครับ
ไม่มีคำว่าจน
ไม่มีคำว่าจน
สำหรับคนขยัน
คนขยันไอ้ยา
อ๋อ
ถ้าคนขยันไม่จน
ถ้าคนขยันไม่
ขยันทำ
ไม่มีอด
จนนะครับ
ทุกอย่างไม่เป็นไรทำเล็กทำน้อยมันจึงมี
อ่าขยันไม่มีอดอ่า
ไม่จน
ไม่จน
ถ้าคนขี้เกียจขี้คร้านนี่รับรอง
จนน้ำเนาะ
จน
จนเลยครับ
จนแน่
รวยยังไงก็จน
เนี่ย
อย่างนี้ต้นอะไรครับนี่
นี่เนี่ย
อันนี้
มะนาวมะนาว
มะนาวนะครับ
มะนาวใช่ไหมครับ
มะนาวไร้เม็ดนะเนี่ย
ไรเม็ดด้วยโอ้ขอสักสองสามลูกได้ไหม
อันนี้มันยังไม่ออกเหรอครับ
ฮัลโหล
โอ้ย
โอ้โหอันละ
อ๋ออยู่ข้างในอ่ะ
ขายไปเอาไปหลายลูกแล้วกิน
ป้าหัวใจ
ไปหลายลูกแล้ว
กันด้วยอืม
อ๋อแล้วอย่างนั้นก็ปลูกกัน
น่าผักคะน้าไงผักคะน้าใกล้จะ
ระหว่างเลยนะครับเนาะ
ใช้พื้นที่ให้คุ้มที่สุด
จำหน่ายแล้ว
อันนี้ใช้พื้นที่เยอะเลยนะเอ้ยคุ้มเลยนะครับเนาะ
<laughs> พื้นที่ทุกตารางนิ้วใช้คุ้ม
เพราะว่าไงอะ
มีต้นมะพร้าวด้วย
มะพร้าวรอบๆเลยมะพร้าวมะม่วงมะพร้าวม่วงหมดเลยเนี่ยคือ
อ๋อปลูกมะพร้าวล้อมรอบ
เอา
คือคือคันคันเนี่ย
ปลูกสลับกันนะ
ปลูกสลับกัน
อันนี้มะพร้าวอะไรครับ
มะพร้าวน้ำหอม
โอ้เจ้า
น้ำหอมอย่างเดียวเลยเหรอครับ
น้ำหอมปนมะพร้าวใหญ่มันสูงมากนะต้นมะพร้าวใหญ่
อ๋อ
มีมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยนะ ปลูกรอบนี่
ได้เดินชมสวนของคุณลุงครับ ผมมีคำถามอีกข้อหนึ่งเกี่ยวกับ ที่ลุงเป็นอยู่อย่างเงี้ยครับ มีความสุขมีอะไรไหมครับ
มีความสุขคือในใช้ชีวิตในบั้นปลายของชีวิตคือไงว่า เราทำแบบเนี้ยก็ คล้ายๆว่า จะไปออกกำลังกลางถนนเป็นไปไม่ได้ออกกำลังอยู่กับที่ดีกว่า
อ่า
นี่เนี่ยคือ
มันก็นี่ละ
อย่างเดียวกันน่ะถ้ากลางถนนดีไม่ดีเดี๋ยวนี้รถรามเยอะ
ละลายนะครับเนาะ
อันตรายอยู่กับที่ สบายใจกว่าตายเยอะเลยนะคนออกกำลังข้างถนนนี่นะ
บั้นปลายชีวิตละ
รถ
พวก วิ่งหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยรถชน แต่เราออกกำลังนี่ได้
อันตราย
ได้ ม้วนตาแล้วมาท้องด้วยเนี่ย
อ่า
เนี่ยเนี่ยปลูกผักนี่นะ
อ่าอิ่มท้องด้วย
อิ่มท้องไงม้วนมองก็งามเลยสวยเลยเขียวจะอมจุ่มตาดีแล้วเขาเรียกว่าม้วนตามาท้อง
อ่า น่ะ อ่ามนตามาต้องอ่า
<laughs> เนี่ยจำไว้นะ
<laughs> ครับวันนี้กลุ่มของพวกผมก็ได้มาสัมภาษณ์ลุงอำนวยนะครับ เกี่ยวกับหลักการ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงครับ ขอจบการ
นำเสนอ
นำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคำนวณด้วยครับขอบคุณ
ครับขอบคุณคุณลุงด้วยครับครับ
ดี
ครับ
ดีโชคดีโชคดี